เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมา นายแพทย์วรรณรัตน์ ชาญนุกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เป็นประธานในการมอบหลอดผอมเบอร์ 5 ให้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตามโครงการส่งเสริมและกำกับดูแลอาคาร ควบคุมภาครัฐ 800 แห่งทั่วประเทศ โดยมีพณท่านธีระวงศ์สมุทร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นผู้รับมอบ ณ ห้องประชุม 123 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทำการอนุรักษ์พลังงานและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการรณรงค์ให้ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไปดำเนินการประหยัดพลังงานเป็นรูปธรรมและยั่งยืนต่อไปครับ ขอบคุณท่านรัฐมนตรีอย่างสูงครับ
โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อร่วมอนุรักษ์พลังงาน และยังสามารถช่วยประหยัดเงินได้ถึง 620 ล้านบาทต่อปี และลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 147,000 ตันต่อปี การสนับสนุนนโยบายการประหยัดพลังงานนั้น เป็นงานที่หน่วยงานภาครัฐได้ร่วมกันปฏิบัติอย่างจริงจังมาโดยตลอด ภายใต้โครงการนี้ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ได้ให้ความอนุเคราะห์เปลี่ยนหลอดผอมแบบเดิม เป็นหลอดผอมเบอร์ 5 จำนวน 1,800 หลอดในอาคารสำนักงาน จากโครงการที่เกิดขึ้น นับว่าเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตในการทำงานของข้าราชการ และประชาชนโดยทั่วไป ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการรณรงค์ให้ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไป ร่วมกันประหยัดพลังงานอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืนต่อไป